สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ข้อสอบวัดผล การเรียนนะครับ เป็นการทำโปรแกรมโดย State Machine นะครับ ใช้ LabVIEW นะครับ stage ที่ 1 จะเป็นการกำหนดค่า stage ที่ 2 จะเป็นการสุ่มตัวเลขนะครับ Data 1 อยู่ในช่วง 0 ถึง 100 Data 2 อยู่ในช่วง 200 ถึง 300 ส่วนต่อไป stage ต่อไปจะเป็นการเทียบค่านะครับ เพื่อให้แจ้งเตือนทาง alarm นะครับ แล้วก็เซฟไฟล์นะครับแบบ low level แล้วก็บันทึกข้อมูลลง Firebase นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ Firebase ที่ใช้จะเป็น Real Time Database นะครับ แล้วก็มี Time Check นะครับ เช็คเวลา 2 วิ อันนี้เรามาดูงานกันเลยครับ งานของเรานะครับจะเป็นตัวนี้ครับ stage ที่1นะเราจะเป็นตัวนี้เป็นการ บันทึกค่า บันทึกค่าอย่างไงคือค่าใน My Data เราตอนนี้เป็นศูนย์หมดเลยนะครับ ทุกอย่างไม่มีค่าอะไรเลย มี warning ที่เราเซตไว้เป็น false นะครับ แล้วก็ นี่ครับ เดี๋ยวเปิดคู่กัน ตัวนี้จะเป็นหน้าตาของ Front Panel นะครับ ก็จะมี UI ที่เราใส่ค่าลงไป มี Data 1 Data 2 เป็นที่เราเซตไว้นะครับ แล้วก็จะเป็น Max Data 1 ตรงนี้กับ Max Data 2 นะครับ เอาไว้ในการ ใช้เช็ค alarm นะครับ อย่างที่ alarm ได้โจทย์ได้ตั้งว่า Data 1 80 มากกว่า 80 ให้ alarm แจ้ง Data 2 มากกว่า 70 ให้ alarm แจ้ง ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนนิดนึงครับ Data 1 ผมเอาเป็น 50 กึ่งกลาง แล้วก็ Data 2 ผมเป็น 250 ครับ เพราะว่ามันจะได้อยู่ในช่วง 200 ถึง 300 นะครับ มันจะได้สอดคล้องกันครับ แล้วก็ stage ต่อไปนะครับ เมื่อเรา run stage นี้ปุ๊บ มันก็จะทำการ run ออกไปปึ๊บเก็บค่าไว้ในตัวนี้ แล้วก็ส่งเข้าไปใน My Data แล้วก็ สั่ง ไป stage ถัดไป ปึ้งมา stage นี้ มันก็จะส่งค่า set data 1 กับ set data 2 ที่เราเซตไว้ เข้ามา ปุ๊บ แล้วมันก็มารอไว้ที่ตรงนี้ รอบวกกับ random number เราจะ random 0 ถึง 1 เท่านั้น แล้ววิธีทำให้มันมากขึ้นคือคูณ 100 ก็จะได้ช่วง 0 ถึง 100 อันนี้ผมทำเหมือนกันทั้ง 2 ตัว เพราะ 0 ถึง 100 ใช่ไหมครับ สมมติมันสุ่มได้ 0.59 คูณ 100 ก็ได้เป็น 59 มาบวกกับ set Data 1 ที่เราเซตไว้ทางฝั่งซ้ายคือ 0 ได้ 59 ก็จะอยู่ในช่วง 0 ถึง 100 ไปเก็บที่ Data 1 ครับผมเดี๋ยวผมขอแก้ Data สักนิดนึงครับ พอดีมีเลข 1 เกินมาเดี๋ยวสับสน ทีนี้ต่อไปเป็นอะไร ต่อไปเป็น set Data 2 เราเซตไว้ 200 สุ่มได้ 0.67 คูณ 100 เป็น 67 มารอตรงนี้ แล้ว 200 วิ่งมา มาบวกกันเป็น 267 มันก็จะได้ค่าที่อยู่ในช่วง 200 ถึง 300 ไปเก็บใน Data 2 แล้วก็สั่งให้มันไปยัง stage ถัดไป พอไปยัง stage ถัดไป stage นี้เป็น Analysis อย่างที่บอกเป็นการเช็ค alarm เพราะฉะนั้นเราก็เอา Data 1 ที่ได้มาจาก stage ที่แล้วมาเช็คกับ Max Data 1 ที่เราตั้งไว้ใน Front Panel Max Data 1 จะเป็น 50 Max Data 2 จะเป็น 250 แล้วเราก็มาเช็คใช้ตัวนี้เพื่อเช็ค Logic เป็นตัว Select นะครับ ก็เราก็จะมาดูว่าค่าที่ถูกส่งออกมาเป็น true หรือเป็น false พอเช็คปุ๊บ เงื่อนไขเป็นจริง Data 1 มากกว่าค่า max ที่เราตั้งไว้ select ก็จะไป select ตัวข้างบนเป็น overrate คือค่ามากเกินไป แล้วก็จะลงมาเทียบกับตัวนี้ว่า ค่าที่ส่งมามันเป็น normal หรือไม่ ถ้าไม่ใช่ normal ก็ให้ alarm แจ้งเตือนไฟก็จะแดงแบบนี้ แบบใน front panel พอเสร็จแล้วเราก็จะมีโชว์ message โชว์ว่าไอ้ data 1เนี่ยมัน overrate นะ แล้วก็เอาไปเก็บทั้งสองอันเอาไปเก็บไว้ใน my data ข้างล่างก็เหมือนกันครับ ของ data 2 ก็ทำเหมือนกัน เช็คสถานะเหมือนกันเลยครับ แล้วก็เอาไปเก็บ พอเสร็จแล้วก็ไป stage ต่อไป stage นี้ เคสเนี้ยผมทำ2 stage ด้วยกัน ในเคสเดียว เพราะว่า Data 1 กับ Data 2 เราจะเก็บแบบ low level อันนี้เป็น sub vi low level ก็จะเอามา อันนี้จะเป็น path ของไฟล์ text ที่เราจะไปเก็บ เป็น open create แล้วก็ read and write แล้วก็ตั้งหัว หัวมันเลยเป็น date time เว้นวรรค data 1 เว้นวรรค data 2 พอเสร็จแล้วเราก็มานี่เป็น date เป็น time มาใส่ปุ๊บ เป็น data 1 เป็น data 2 แล้วเราก็ออกไป มันจะมีเช็ค error out error out ตรงนี้นิดหน่อยครับ พอเสร็จแล้วตัวนี้เราก็มา มีตัวนี้ครับ เป็นตัวเช็คว่าวันที่และเวลาที่เราส่ง คือตอนไหน แล้วก็ ตัว Firebase ก็เป็น sub vi เช่นกัน เพราะมันใช้ตัวแปรเดียวกันเลยคือ data 1 กับ data 2 มีที่เพิ่มมาคือ มันไม่ใช้ path แต่มันใช้เป็น URL ผมก็เลยทำ URL ตัวนี้ เผื่อสามารถเปลี่ยน Firebase ได้ตลอดครับ พอเสร็จปุ๊บ เราก็เข้ามาดูใน Firebase ใน Firebase ของเราก็จะมีนี่ครับ เป็นการรับค่า 2 ตัวเหมือนกับ sub vi ตัวที่แล้วเลย แล้วก็เปลี่ยน pattern เป็น JSON push เข้าไปที่ URL ที่เรารับมาตรงนี้ครับ ตรง front panel แล้วก็จบครับ อันนี้คือการเก็บค่าแบบ low level กับ Firebase พอเสร็จแล้วมันก็ไปยัง state สุดท้าย state สุดท้ายก็คือ time check time check มันก็จะส่ง false ไปก่อนเลย ปึ้ง พอเป็น false มันก็มาเลือกข้างล่างมา state time อีกรอบหนึ่ง มันก็จะคำนวณเวลาตั้งไว้2 second 2 วินาทีนั่นเอง พอเสร็จแล้วมันก็จะ เมื่อครบ 2 วินาที มันก็จะส่งค่า t ออกมา พอเช็ค logic เป็น true มันก็จะไปยัง state สุ่มตัวเลขอีกครั้งหนึ่ง มาถึง state นี้ครั้งหนึ่งแล้วก็สุ่ม run ใหม่วนไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาลอง run กันดูนะครับ ในตัวนี้ในตัวไฟล์สักครู่นะครับ ตัว alarm ผมไม่ได้ทำ logger ไว้นะ เพราะว่าอาจารย์ให้ทำแค่ warning alarm แต่ไม่ได้ให้ทำ alarm logger ผมก็เลยไม่ได้ใส่ตัว logger เข้ามานะครับ อันนี้ยังไม่มีนะครับแต่เรามาลอง run กันดูสักหนึ่งรอบครับ Run หนึ่งรอบนะครับ เริ่มที่หน้านี้ มันก็จะเอาค่าที่เราใส่เข้ามาเนี่ย เข้าไปเก็บไว้ในตัวแปรต่างๆ ไปเซตไว้ที่ My Data วิ่งไปวิ่งกลับปุ๊บอันนี้วิ่งมาแล้วครับ เห็นไหมครับ คูณกันแล้วก็บวก มันก็จะอยู่ในช่วงที่กำหนด แล้วก็วิ่งไป เอามาเก็บใน My Data แล้วก็กลับมาใหม่ มันก็จะเอามาเทียบ logic นะครับ ข้างบนเกิน 50 ก็จะเป็น overrate ไฟ alarm ก็จะแดงเนี่ยครับ ใน front panel ปึ๊บไป state ต่อไป ไปเก็บไว้ใน My Logger เก็บไว้ใน Firebase เรียบร้อย ไป stage ถัดไปครับ ไปทำเช็ค เช็คเป็น F นะครับ เป็น false ไปก่อน จนกว่าจะครบ 2 วินาที แล้วค่อยส่ง true ไปปุ๊บ แล้วมันก็จะวิ่งกลับมาสุ่มใหม่อีกรอบครับ แล้วเราก็สามารถ stop ได้โดยปุ่ม stop นี่ครับ พอกดปุ๊บ ตรง stop ใน loop มันจะส่งค่า true เข้ามาครับ เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะออกเมื่อจบ stage นี้ ออกแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างในการเช็คว่า ค่าที่ขึ้นไปใน Firebase คือค่าอะไรครับ ตรงนี้เราก็มาดูนะครับในนี้มีไฟล์มาแล้ว มา logger ของเราเห็นไหมครับ จะมี date time ครับ เวลาแล้ววันที่แล้วเวลาแล้วก็มี data 1 data 2 นะครับ เสร็จแล้ว มันก็จะตรงกันนี่แหละครับ เช็คได้ ถ้าเราเช็คดีๆก็นี่ดูใน body ได้ครับ 68 กับ 228 เห็นไหมครับ 68 228 พอเสร็จแล้ว เราก็มาดูใน Firebase Firebase ก็มีค่ามาแล้วเช่นกันครับ งานนี้ก็สิ้นสุดเท่านี้ครับ ก็จะมีการทำ Sub VI 2 ตัวหลักๆ โอเคครับ สวัสดีครับ